ครับสวัสดีมิตรรักนักเตะกันทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blitz Error ครับ วันนี้เซิร์ฟนะครับปิดปรับปรุงนะครับ update ใหม่ล่าสุดนะครับผมก็มีสิ่งต่างๆนะครับผมที่น่าสนใจมาเซอร์ไพรส์มากมายเลยนะครับ แต่ก็มีสิ่งที่น่าเสียดายนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครเหมือนผมหรือเปล่านะครับสำหรับดาวนะครับที่เก็บไว้แลกนะครับ ถูกลบออกไปแล้วนะครับ ถ้าใครไม่ได้แลกนะครับผมอ่ากิจกรรมแลก free Epic นะครับผมถ้าคุณยังไม่ได้แลกวันนี้ก็คือดาวจะหายไปนะครับ เหมือนผมฮะตอนแรกผมจะแลกเอาโอเว่นนะครับ สรุปก็คือไม่ได้แล้วครับผมน่าเสียดายจริงๆนะครับผมสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับก็จะเป็น European National Team Campaign นะครับผมมีเวลาการล็อกอิน สิบสี่ วันนะครับผมวันแรกครับผมรับดาวแรกนะครับผมเป็น National Team นะครับผมแล้วก็วันที่ แปด ครับก็รับดาวเช่นกันนะครับนี่ฮะตามนี้เลยนะครับผมวันที่ สอง แจก จี พี ครับวันที่ สาม แจกแต้ม train นะครับ หมื่น train ครับวันที่ สี่ แจก จี พี ครับวันที่ ห้า แจก Position Train ครับล็อกอินวันที่ หก นะครับผม สองหมื่น จี พี ครับวันที่ เจ็ด หมื่น train นะครับผมวันที่ แปดนะฮะรับดาวแรกเป็น National Team นะครับผมดาวสีชมพูครับวันที่ เก้า รับไปเลยครับ ร้อย ทองนะฮะวันที่ สิบ รับ skill train นะครับผมสุ่ม skill ครับวันที่ สิบเอ็ด หมื่น train นะครับผมวันที่ สิบสอง นะครับผม สองหมื่น จี พี และวันที่ สิบสาม ครับรับแต้ม อี เอ็กซ์ พี นะครับ หมื่น นะครับแล้วก็วันที่ สิบสี่ สุดท้ายนะครับก็จบด้วยการแจก จี พี นั่นเองนะและวันนี้นะครับก็มีแพ็ก show time มาใหม่นะครับเป็น Towering Giants นะครับผมก็นำทีมโดย d ีแคนไรท์นะครับผมแล้วก็จะมีแดนเบิร์นด้วยนะครับผมส่วนสูง สอง เมตรกว่านะครับแล้วก็มีราฟาเอลนะครับผมก็ในแพ็คมี หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนะครับผมมี skill พิเศษอยู่ สาม ตัวนะครับทุกคนก็ไปสุ่มกันได้นะครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับใครขาดตัวรับนะครับผมแล้วก็ปีกนะครับผมแนะนำว่าห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับกิจกรรมใหม่นะครับก็จะเป็นกิจกรรม European National Team นะครับจะมีการนะครับแจกดาวนะครับเพื่อไปแลก free นะครับผมผู้รักษาประตูมาคนละ หนึ่ง ตัวนะครับผมแต่ก็ต้องแลกมาด้วยเงื่อนไขนะครับต้องไปทำภารกิจนะครับเคลียร์ด่านทั้งหมดให้ครบ สิบ ด่านนะครับมีด่านไหนกันบ้างนะครับก็อยู่ในนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีการนะครับแจกทองทั้งหมด ห้าสิบ ทอง สอง รอบก็จะเป็น หนึ่งร้อย ทองนะครับผมอยู่ในการเคลียร์กิจกรรมด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปเคลียร์กันนะครับผมสามารถเลือก free ได้เลยนะครับกับผู้รักษาประตูมาใหม่นะครับแล้วก็มี skill พิเศษนะครับของผู้รักษาประตูแล้วด้วยนะครับผมเป็น skill ใหม่ด้วยนะจ๊ะนอกจากแพ็ก show time ที่ผ่านมานะครับก็จะมีเพิ่มเป็น show time J League มาด้วยนะครับในแพ็คมี หนึ่งร้อย ตัวนะครับผมก็มีประมาณนี้เลยนะครับทุกคน สาม ตัวแรกก็จะเป็นมี skill พิเศษนะครับ Phenomenal Finishing สอง ตัวนะครับผมเป็น ซี เอฟ ทั้ง สอง เลยนะครับแล้วก็เซนเตอร์นะครับมี skill พิเศษนะครับ Visionary Pass นะครับผม แล้วก็ยังไม่หมดครับยังมี show time บราซิลด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมีสกิลพิเศษอยู่ สาม ตัวเหมือนกันนะครับ ในแพ็คมี หนึ่งร้อย ตัวครับสำหรับแพ็ค Player of the Week นะครับ การเขียวของเราก็มีตัวหน้าป้ายนะครับ โชว์อยู่ สาม ตัวนะครับสกอต เอ็ม ซี มาในตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ นะครับผมแล้วก็จะมีโควิลนะครับผมเป็น เซนเตอร์แบ็กนะครับผมแล้วก็มีโทมัสด้วยนะครับ อยู่ในตำแหน่งปีกนะครับ มีสกิล super sub มาให้ด้วยนะครับผม ก็จะมีในตู้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในตู้กันว่ามีตัวไหนเพิ่มนะครับ ตัวที่ค่าพลังสูงสุดนะครับ ก็จะเป็นอ่าบรัดเล่นะครับบาโคล่านะครับนี่นะ ค่าพลัง เก้าสิบหก ครับก็ ไส้ในค่อนข้างสวยนะครับ จับเข้าทีมก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเอ็ด เลยนะครับผม นี่ฮะ ขอให้ได้ตัวดีๆกันทุกคนนะครับผมในแพ็คนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีสาย full team ด้วยนะครับ ถ้าใครเปิดได้ก็ถือว่าโชคดีนะครับนี่มีของแมนยูด้วยนะครับ ใครตามหา full team แมนยูนะครับ แล้วก็ยังมีอาร์เซนอลด้วยนะครับ มี เอ ซี มิลานด้วยนะครับผมนี่ฮะก็ ขอให้ทุกคนดวงดีกันทุกคนแล้วกันนะครับผม แล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับสำหรับคนที่ลืมแลกดาวนะครับ ไม่รู้ว่ามีใครลืมแลกหรือเปล่านะครับ น่าจะมีผมคนเดียวหรือเปล่าครับที่ที่ลืมนะฮะ <laughs> ก็ เป็นบทเรียนครั้งใหญ่เลยนะครับผมคราวนี้ได้อะไรก็ต้องแลกไว้ก่อนนะครับ มัวแต่กลัวได้ตัวซ้ำนะครับ ทุกคนก็เลย วันนี้พี่โคเอาออกนะครับ ผมคิดว่าพี่โคจะไม่เอาออกนะครับ เสียดายมากเลยครับ มาถึงแพ็คนะครับ ผู้รักษาประตูแลก free แล้วนะครับ คราวนี้ผมต้องไม่พลาดแน่นอนนะครับ ก็มีมาให้เลือกนะครับสี่ตัวครับ มาพร้อมสกิลพิเศษนะครับของผู้รักษาประตูครับเป็นสกิลแรกครั้งแรกด้วยนะครับ เรียกว่าสกิล gk Directing Defense นะครับผมก็สกิลจะทำงานยังไง เดี๋ยวก็ค่อยมาดูกันนะครับผมไปทำภารกิจนะครับ รับคนละหนึ่งดาวนะครับแลกผู้รักษาประตูมา หนึ่ง ตัวเลยนะครับผมมาในทีมแบบทีมชาติด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าจะให้แนะนำนะครับ ผมขอเลือกเป็นผู้รักษาประตูจากอังกฤษแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ความชอบส่วนตัวแล้วกันนะครับผมคิดว่าน่าจะดูดีที่สุดแล้วนะฮะ ก็เลือกตามใจชอบเลยครับเพื่อนอยากได้ตัวไหนนะครับ แล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ ก็ยังมีแพ็คไฮไลท์ด้วยนะครับผม National Team นะครับ ก็มีโปรตุเกสกับอังกฤษนะครับ เพื่อนๆชอบฝั่งไหนครับผมก็เลือกได้เลยนะครับผมมีการ์ดโรนัลโดด้วยนะครับผมนานๆมาทีครับผมก็ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับผม แต่ครั้งนี้ผมขอเลือกเป็นโคพาเมอร์ก่อนแล้วกันนะครับผมคิดว่าอยากลองนะครับผมเพราะว่า ไอ ดี นี้ ยังไม่ค่อยมีตำแหน่งกลางรุกเท่าไหร่นะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ยังมีกล่องนะครับให้เราไปสุ่มอีกนะครับ อยู่ในกิจกรรมนะครับที่ผมได้เข้าไปดูใน mission เมื่อสักครู่นี้นะครับผมอ่ะขออนุญาตจับลงทีมก่อนแล้วกันนะครับ เมื่อเราอัพเลเวลจนสูงสุดนะครับ ค่าพลังก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูค่าพลังไส้ในกันก่อนนะครับ ถือเป็นการรีวิวไปในตัวนะครับ เดี๋ยวนี้การ์ดไฮไลท์นะครับ ก็ทำพลังมาค่อนข้างสวยเลยนะครับ เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อย ประมาณนี้นะครับ มาในสไตล์ตัวสร้างสรรค์เกมนะครับ ค่าพลัง ball control ครับ เก้าสิบสอง นะครับ dribble เก้าสิบ ครับไปกับบอล เก้าสิบสอง นะครับ การจ่ายบอล แปดสิบเก้า ครับนะจบสกอร์อยู่ที่ แปดสิบแปด นะครับ ค่า curve นะครับ ยิงโค้งก็ค่อนข้างสวยครับ อัตราเร่ง แปดสิบห้า นะครับผม stamina อยู่ที่ แปดสิบแปด นะครับผมไม่มี double touch ให้นะครับ ก็ลองไปสุ่มใส่ด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าใครอยากจะได้นะครับผมไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับ ที่จะเอา double touch มาใส่กับอาการ์ดไฮไลท์นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่มีแต้ม skill เยอะๆ ก็ไม่ต้องกลัวหมดก็จัดเลยนะครับ แล้วก็ยังมีนะครับภารกิจนะครับโหมด เอ ไอ นะครับ เพิ่มเข้ามาอีก สาม ภารกิจนะครับ ก็จะเป็นทัวร์อีเวนต์ Italian Clubs นะฮะ ก็ด่านนี้ก็รับกล่องสีชมพูนะครับ ไปสุ่มการ์ดเขียวกันนะครับ Player of the Week นั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมีทีมอีเวนต์นะครับผม เรามาดูของรางวัลกันนะครับผมก็จะมีการแจกไอเทมสุ่ม skill นะครับผม มีการแจกแต้ม train นะครับ หมื่น train นะครับ แจก จี พี ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็มี skill train ด้วยนะนี่ฮะ เป็น Random Boost ก็มีครับผม แล้วต่อไปนะครับเป็นทัวร์อีเวนต์นะครับ European National Team นะครับผมนะ แจกเหรียญด้วยนะครับ เป็นเหรียญทองครับผมนี่มาดูกันครับว่าต้องทำยังไงนะครับ โอ้ เล่นครบ หกพัน คะแนนนะครับ รับไปเลยนะครับ ห้าสิบ เหรียญนะครับผม บางคนคิดว่า เอ๊ะทำไมต้องเล่น หกพัน แต้มเลย เลยเหรอ ต้องเล่นกี่รอบนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ไปตั้งค่าใหม่ได้นะครับ ให้เป็น อ่า ตั้งเป็นแบบ auto แล้วก็เลือกเป็น by player bonus แบบนี้นะครับ เห็นไหมแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นคูณ ห้าจุดหก นะครับ นะฮะสำหรับการเล่นชนะ หนึ่ง ครั้งนะครับ เราก็จะได้แต้มเท่าไหร่นะ ได้ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก คะแนนนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทีมที่เพื่อนๆมีนักเตะที่เพื่อนๆมีด้วยนะครับ แบบนี้ก็จะเตะอยู่ประมาณ สาม แมตช์ถ้าเราชนะก็ สาม แมตช์ครับ รับไปเลย ห้าสิบ เหรียญนะครับผมไม่นานนะครับผม เรามาทวนกันนิดหนึ่งนะครับ เราได้ หนึ่งร้อย ทองจากการล็อกอินนะครับ ในครั้งที่ เก้า หนึ่งร้อย ทองนะครับ ก็เป็น หนึ่งร้อย ทองแล้วนะครับ แล้วก็ในกิจกรรมอีก หนึ่งร้อย ทองก็เป็น สองร้อย นะฮะ แล้วก็ยังมีนะครับนี่ครับผมกิจกรรม Italian Club นะครับ เหมือนเดิมครับ เราสามารถไปเตะเวอร์ชัน พี วี พี ครับผมรับไปเลยครับ ห้าสิบ เหรียญทองนะครับผมแล้วก็มี skill สุ่ม skill ด้วยนะครับผมเหมือนเคยครับ ก็รวมเป็น สองร้อยห้าสิบ เหรียญทองนะครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมก็อาจจะมีเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับทุกคน และนี่ก็คือนะครับผม update ทั้งหมดนะครับผมกับเวอร์ชั่นใหม่นะครับวันที่ ประจำวันพฤหัสนะครับผมก็จะมีแพ็ค show time มาใหม่มาเพิ่มนะครับสามแพ็คด้วยกันนะครับเป็นแพ็คชูโรงนั่นก็คือดีแคนไรท์นะครับผมแดนเบิร์นนะครับผมแล้วก็ราฟาเอลนะครับผมวิ่งเร็วสุดๆเลยนะครับผม speed อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสองเลยนะครับทุกคนโหดจริงๆนะครับ ก็อย่าลืมไปตามล่าแล้วกันนะครับแล้วก็ยังมีเจลีครับ show time เจลีครับแล้วก็ show time บราซิลนะครับผม แล้วก็กิจกรรม ดาวแรก free นะครับผมผู้รักษาประตูนะครับผม ก็วันนี้นะครับขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยนะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับผมก่อนจากกันไปนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยครับว่าเพื่อนๆได้ตัวไหนกันบ้างนะครับผม และใครที่ ไม่ได้เลขดาวนะครับไม่ต้องเสียใจนะครับผมห้ามลืมเด็ดขาดนะครับต่อไปนะครับผม ก็ผมได้บทเรียนมาแล้วนะครับลืมแลกก็โดนลบไปเลยนะครับผมเสียดายมากๆเลย นะเดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วกันนะครับกับคลิปใหม่ที่ผมจะลงนะครับผม วันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมและเช่นเคยนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตของช่องนะครับด้วยมือคุณเองนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งการแชร์หนึ่งการติดตามของคุณนะครับผมเจอกันใหม่แล้วกันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะสวัสดีครับ